สวัสดียามเช้าๆจ้าพี่น้องมื้อนี้บ่ต้องแปลกใจเนาะว่าเฮาคือมาอยู่หม้องนี้ ทางรถไฟจ้า ทางรถไฟ สถานีรถไฟเฮาสิไปอัน Stratford กันจ้ามื้อนี้ที่รับปากไว้เนาะ เฮาก็สิไปพาพี่น้องไปเที่ยว Stratford อันนี้มื้อนี้อากาศบ่ดีเด้ อากาศโอ้ยแย่มากๆเลย หนาวก็ใส่เสื้อกันหนาวคือเก่าพี่น้อง เนี่ยข้อยก็มาถึงอัน ชานชาลา Platform 1นี่แหละ อันหม้องนี้ล่ะรถสิไป Stratford เนาะ พี่น้องเบิ่งอันรอบๆว่านี่คือสถานีรถไฟเพิ่นสถานีรถไฟน้อยเนาะบ่แม่นใหญ่เด้ อันใหญ่เองต่างหากเพราะมันมีหลายที่เนาะอยู่เมืองนี้ ให้พี่น้องนำไปเบิ่งนำกันนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใด เห็นรถไฟมาก็สิบอกพี่น้องเนาะ พี่น้องรถไฟกำลังสิมาเนาะพี่น้องเบิ่ง บ่หันบ่ค่อยมีคนนะคนเต็มแล้ว เบิ่งด้านนี้เนาะคนก็มาถ่ารถไฟคือกันก็สิไปคือกันจุดมุ่งหมายคือกันเนาะ ให้พี่น้องได้เห็นเนาะ ว่าเป็นจั่งใด คนก็เต็มอยู่ แต่จั่งใดก็ช่างวันอาทิตย์คนบ่ค่อยออกทางนอกเนาะฝรั่งก็บ่ค่อยออกทางนอกกัน เขาจะอยู่บ้าน ให้พี่น้องแต่เบิ่งเดี๋ยวรถไฟก็สิมาแล้วจ้า พี่น้องรถไฟกำลังมาเนาะอันนี้มีแค่อัน รถไฟแล่นอันชานเมืองซื่อๆแล่นมีแค่4ตู้ นะ4ตู้หนึ่ง พี่น้องได้เบิ่งว่ารถไฟกำลังมา สิไปคันนี้ละจ้า สิไปขบวนนี้บ่แม่นคันนี้ สิไปขบวนนี้ละจ้าพี่น้อง นี่แหละที่เราสิไปกัน ถ้าขึ้นรถก่อนจ้า คนก็ลงหลายเนาะ ขึ้นก่อนจ้า ขึ้นรถไฟก่อน
Yardley Wood, Shirley, Whitlock's End, Withal, Earlswood, The Lakes, Henley in Arden, Wootton Wawen, Wilmcote, Stratford upon Avon Parkway, and
พี่น้องเห็นบ่อันนี้หม้องเบาะรถไฟเพิ่น ขึ้นรถไฟแล้วจ้าพี่น้อง เบาะรถไฟเพิ่นงามๆเลย พาพี่น้องไปเที่ยวนำกัน อีกสักพักหนึ่งก็สิไปฮอดแล้วเนาะพี่น้องประมาณ40นาทีเนาะ รถไฟออกแล้วพี่น้องรถไฟออกแล้วเห็นบ่ ให้พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อยหนึ่งข้างๆว่ารถไฟมันแล่นเร็วเร็ว นี่ก็ตัวเมืองเบอร์มิงแฮมนะพี่น้องเนาะ เมืองอุตสาหกรรมที่ใหญ่โตของอังกฤษ อันนั้นคือสนามอันกีฬาจ้ะ สนามกีฬาของอันเบอร์มิงแฮมซิตี้เนาะนั่นคือสนามกีฬาเพิ่นเนาะ สนามฟุตบอลเนาะ
Good morning, welcome on board this West Midlands train service to Stratford upon Avon. I'm Lucy, your senior conductor. If any passenger needs any assistance, you can find me located in the rear of the train.
โอเคนะพี่น้อง อันพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อเบาะรถไฟเพิ่น งามงามเด้อบัดนี้บ่ค่อยมีคนหลายเนาะ อันบนรถไฟก็สิมีหม่องเสียบอันโทรศัพท์นำเด้อจ้าเสียบแบตเตอรี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อให้พี่น้องได้เบิ่ง นั่นพี่น้องเห็นบ่ มีทุกหม่องที่นั่งเลยจ้าเขาให้เสียบยามหากเกิดว่า เฮาไปไสมาไสแบตเตอรี่เฮาหมดเนาะเขาให้เสียบทุกคน เขาก็สิมีอันประชาสัมพันธ์ตลอดทางว่า หม้องนี้ฮอดหม้องใดแล้วหม้องนี้ฮอดหม้องใดแล้วเนาะ อันป้ายอันสถานีต่อไปคืออีหยังหม้องใดเนาะ พี่น้องแต่ฟังเบิ่งจักหน่อยเนาะเพิ่นก็สิประกาศเนาะ พี่น้องมาฮอดแล้วจ้ามาฮอดหม้องแล้ววันนี้ลงรถไฟเมื่อกี้เนาะ พี่น้องให้เบิ่งรอบๆข้างเนาะ อันนี้หม้องสถานีรถไฟที่เฮาลงเนาะ พี่น้องได้เบิ่งกันรอบข้าง มันเป็นเมืองเล็กๆที่มีแต่ความสวยงามเนาะหม้องใดก็มีแต่ความสวยงามในเมืองนี้แต่เพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นเมืองหนึ่งเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีแต่ความสวยงามของเขาเนาะ สิมีอันเมืองของเชคสเปียร์อยู่อะนะ ให้พี่น้องได้เบิ่งรอบๆข้างเนาะ มองเห็นบ่ นี่คือรอบข้างสถานีรถไฟจ้า เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเข้าในเมืองเนาะเดี๋ยวย่างเข้าไปในเมืองของเพิ่นเดี๋ยวสิให้พี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาดังมาฮอดกลางอัน ใจตัวเมืองเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งอันนี้เด้อ เบิ่งผับนี่เนาะนี่พี่น้องเห็นบ่ผับนี่ ทางในน่ะงามงามเลยทางนอกเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เก่าขนาดใดอันหลังคาเพิ่นนั่นเพิ่นเฮ็ดนำอันนั้นเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนำมันน่ะ อันเฟียงนะ อันหญ้านะเฮ็ดนำหญ้าเนาะเฟียงเนาะ นะ แล้วเพิ่นก็สิเอาอีหยังไปเฮ็ดจั่งใดได้ดีดีแฮงแล้วมันบ่มีหัวบ่มีหยังเด้อพี่น้องเห็นบ่ อันหม้องหั้นก็เป็นใจกลางของเมืองอะ เพิ่นเนาะเพิ่นมีอันอนุสาวรีย์เพิ่นมีอิหยังเพิ่นเอิ้นอิหยังอนุสาวรีย์บ่ ประจำไว้ ให้พี่น้องได้เบิ่งว่านี่คือรอบอันใจกลางตัวเมืองบ้านเพิ่น พ่อใหญ่ ถือกระเป๋าให้เมีย ย่างออกหน้า พาเมียย่าง อันนี้คือรอบๆข้างเมืองเพิ่นเนาะพี่น้องเมืองน้อยๆแต่มีแต่ความงามเนาะ นี่พวก shop พวกหยัง เพิ่น ให้พี่น้องได้เบิ่งรอบข้างจังสิพาไปย่างทางอื่นต่อเนาะ พี่น้องเห็นบ่ให้พี่น้องไปเบิ่งทางพี่เนาะ อันชื่อว่าอัน ผับเพิ่นชื่อว่า Old Fat Tavern นะอัน fat ก็คืออัน fat ก็คืออันทั้งเทิงอ่ะเป็น อันนั่นนะพี่น้องเป็นเฟี้ยงนะเพิ่นเฮ็ดไว้อย่างดีเลยนะ อันพี่ดาอันได้ใบบอกพี่น้องให้เบิ่งเนาะ มันเป็นหลายร้อยปีเลยเด้ ไปเบิ่งต่อจ้ะ พี่น้องแนมไปเห็นร้านอาหารไทยพอดีพอดีเลย ซื้อร้านอาหารสบายๆ Thai restaurant ว้ายเสียงมอเตอร์ไซค์ คันใหญ่ ถ้าพี่น้องย่างเบิ่งเนาะว่าเมืองเป็นยังไงแน่ พี่น้องไปย่างเบิ่งนำกันนะจ้า เป็นเมืองน้อยๆก็งาม แต่ก็มีความงามนะ มีเสน่ห์ในโตเพิ่น เพราะว่ามันเป็นตึกรามบ้านช่องเก่าๆหลายนะพี่น้อง ให้พี่น้องมาเบิ่งเนาะ พี่น้องเห็นบ่เพิ่นประดับประดาหยังรู้จักบ่เพิ่นประดับธงชาติประดับหยังหลายๆอย่างเพราะว่ามันสิฮอดมื้ออันนั่นของเพิ่นมื้อ Queen อันครองราชย์ในรอบ70ปีนะพี่น้องเห็นบ่ Queen สิครองราชย์ในรอบ70ปีของเพิ่นของประเทศเพิ่นทุกคนก็ทุกเมืองนะก็สิประดับประดาจั่งซี้ก็สิมี ถึงฮอดมื้อนั้นมาเพิ่นก็สิเฮ็ดอาหาร เลี้ยงกันนำถนนเลี้ยง ทุกคนก็เลี้ยงอาหารกันนะเขาก็สิมาเลี้ยงอาหารกันพี่น้องเบิ่งนะ เห็นบ่เขาประดับประดาธงชาติ ในเมืองเพิ่น เขาสิอัน ฉลองเฉลิมฉลอง วัน Queen ครองราชย์70ปี พี่น้องเห็นบ่ตึกนี้อยู่ใจกลางตัวเมืองเพิ่นเนาะ เพิ่นมี tourist มาเบิ่งหลายหลายมาเบิ่งตึกนี้เนาะเพิ่นก็จะมีประวัติที่ยาวนานเนาะ น้องเห็นบ่ ก็สิมี tourist มาเบิ่งหลายก็จะอธิบายกันฟังอยู่หั่นเนาะ พี่น้องได้เบิ่ง สิมีไกด์มาแนะนำให้เพิ่น เบิ่งเนาะพี่น้องบ่ ซุมนักท่องเที่ยว เนี่ยซุมนี้เพิ่นมาเบิ่งแล้วก็มีไกด์นำท่องเที่ยว บอกเพิ่นว่าอันนั้นตึกนี้เป็นจั่งใดนะมีประวัติเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ พี่น้องเห็นบ่เพิ่นประดับประดา ธงชาติริบบิ้นนะ เต็มไปหมดเลยเพราะว่าเขาสิมีอัน มื้อ Queen นั่น ฝรั่งเอิ้น Queen Jubilee เนาะอันกันไทยก็จะว่า อันกษัตริย์ครองราชย์ฮอด70ปีนะ70ปีครองราชย์นะ หม้องนี้เป็นใจกลางตัวเมืองเพิ่น น่ะ เป็นจังซี่พี่น้องบ่ สิมีแต่ตึกเก่าๆนี่ละงามๆนะพี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ บ่แม่นอันได้เบิ่งได้อย่างเดียวก็ให้เบิ่งแตกๆหลายๆอย่างเนาะอยู่อังกฤษตั้งเทื่อเนาะ ก็จะได้เบิ่งพันพี่น้องอะไรเคยเห็นแล้วก็สิว่าเออหม้องนี้เคยไปมาแล้วหม้องนี้เห็นมาแล้วสั่นซี่เนาะ พี่น้องก็จะได้รู้นำกันเนาะเขาบ่ได้บ่เคยเห็นก็จำไว้ว่าอ๋อหม้องนี้เคยเบิ่งใน YouTube อัน TAN Traveler คนเดินทางน่ะเนาะ ก็จะได้รู้ได้กันมาเนาะเขาจะจำได้เนาะค่ะจังซี่แหล้วพี่น้องเห็นบ่เพิ่นประดับประดาเต็มถนนหนทางไปเลยเพราะว่านี่นะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ คือจังว่าก็จังบอกนี่แหละแต่จังใส่พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึง ว่าเป็นจังไดเนาะ งามเด้อพี่น้องแล้วจะให้พี่น้องไปเบิ่งทั้งอื่นอีก แต่อันจังไหนก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะ อันไปเบิ่งกันต่อที่ว่ามีหยังเนาะอันตอนนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆก่อนเด้อ จ้าสวัสดีค่ะ